สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนพับถังขยะแบบนี้เลย เอาไว้ใส่เศษกระดาษหรือว่าใส่ เปลือกลูกอมอะไรได้หมดเลยนะคะ สิ่งของที่เราไม่ใช้เอาไว้ตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นค่ะ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเลย โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับสามเหลี่ยมเข้าในลักษณะนี้ค่ะ พอตรงแล้วก็รีดได้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำกรรไกรมาตัดส่วนที่เกินออกค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดกระดาษออกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพับครึ่งค่ะ พับครึ่งในลักษณะนี้เลย โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาวางในแนวนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราพับมุมสามเหลี่ยมขึ้นไปด้านบนค่ะ พับขึ้นพับตามรอยเลยนะคะ มันจะมีรอยของมันอยู่ โอเคค่ะ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับหลังค่ะ แล้วก็ พับมุมสามเหลี่ยมขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ ตามรอยนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรา เปิดตรงกลางออกนะคะ จากนั้นแล้วเราก็พับในลักษณะนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพับเข้าในลักษณะนี้ค่ะ ให้ตรงมุมนะคะ ชนกับขีดตรงกลาง จากนั้นก็รีดได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ให้เอามาชนกันตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับหลัง แล้วก็พับ แบบเดิมค่ะ ขั้นตอนนี้จะพับง่ายแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีรอยของมันอยู่แล้ว นี่ค่ะ เมื่อเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ ให้เราเอามุมด้านบนนะคะ พับลงมาเลยค่ะ ให้ ชนกับมุมทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็รีดได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ พับมาให้สุดตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรา พับเข้าหากันในลักษณะนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเอามุมสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านบนนะคะพับลงมา จรดขีดตรงกลางแล้วก็ให้มุมทั้งสองข้างเสมอกันแบบนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราเอามุมสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะพับขึ้นชนขีดตรงกลางเหมือนกันค่ะ ให้มุมทั้งสองข้างจรดกันเหมือนเดิมค่ะ ให้มันเป็นอยู่ในลักษณะนี้เลยนะคะโอเคค่ะจากนั้นเปิดออกนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะให้เราค่อยๆคลี่ออกนะคะ ค่อยๆคลี่ออก นี่มันก็จะเป็นถังขยะให้เราแล้วค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมเลยนะคะ นี่ถ้าตรงนี้มันจะหลวมๆหน่อยนะคะให้เราใช้เทปกาวมาติดตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ให้มันอยู่ ให้สวยงามนะคะติดทั้งสองฝั่งเลย โอเคค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับถังขยะกระดาษนะคะพับง่ายมากๆเลยเอาไว้ตั้งที่โต๊ะทำงานหรือว่าเอาไว้โต๊ะเขียนหนังสือนะคะเอาไว้ใส่กบเหลาดินสอหรือว่าเอาไว้ใส่ทิชชู่ใส่กระดาษที่เราไม่ใช้แล้วแบบนี้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะคลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ